ความเดิมตอนที่แล้ว
ความเดิมความทรงจำ อี พี ที่แล้ว ที่เราได้คีระนักเขียนชื่อตัวยง จน
เออ เออ
เขาเรียกว่า damage ตัน ไม่มีอะไรทำ damage ตันแล้วผมจะเล่นอะไรครับแม่ ผมต้องย้อนกลับมาเล่นใหม่เพื่อแก้ไขอดีตและข้อผิดพลาดของตัวเอง
มึงซื้อออฟอะไรเยอะแยะวะเนี่ยมึงมึงรวยอ่ะเอ้ย
และแน่นอนว่าเราต้องเข้าเกมและเล่นใหม่ตั้งแต่หนึ่ง ใช่ เราต้องเริ่มใหม่ตั้งแต่หนึ่งนั่นเอง แต่ถ้าว่าการเริ่มใหม่ของผมครั้งนี้ มันจะไม่มีทางผิดพลาดเป็นอันขาด เพราะว่าเราจะใช้เพชรทุกเม็ดได้อย่างคุ้มค่าที่สุด
มาถึงก็ได้โกคูกับนารูโตะมาเหมือนเดิมเอ้ยสุดยอด
สุดยอด ยอดตรงไหนวะเนี่ย และในการเริ่มใหม่ครั้งนี้ แน่นอนมันต้องเป็นเทพสู่เทพได้อย่างง่ายดาย เพราะอะไรเลยเหรอ เพราะว่าเรามีโค้ด ใช่แล้วเรามีโค้ด
เดี๋ยวกันอื่นเราเราต้องเข้า Google ไปหาโค้ดกันก่อนนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งปรับเอฟเฟกต์ก่อน
เอ้ยระดับเราเนี่ยต้องเอฟเฟกต์แบบอลังการ มีควันมีฝุ่นเข้าตานิดหน่อย ตอนนี้เราก็ต้องเข้า Google แล้วก็ไปหาเอ๊ะอะไรอะไรไปไปไปวะ
เฮ้ยเมื่อกี้ไม่เกี่ยวนะอย่าไปตอบย้อนดูกันนะไม่เกี่ยวนะเฮ้ย
ก่อนอื่นเราต้องพิมพ์ all stud อ่า Google ก่อนดิ
พิมพ์ออสตูดได้ไงอ่ะจริงๆมันก็พิมพ์ข้างบนได้หาโค้ด
All Star ทั้งหมดที่ใหม่ล่าสุดๆแล้วก็เอามาใส่ให้หมดเลยเอออันนี้เป็นโค้ดเก่าไม่ใช่วะเนี่ย
A few moments later.
เมื่อเราได้โค้ดมาแล้วเนี่ยสูดหายใจเข้าลึกๆแล้วใส่แหลกไปเลย อี พี หกดาวเนี่ยมันโคตรโหดที่สุดเท่าที่จักรวาลนี้เคยพึงมี โหดมาก และก็โหดมากๆวันนี้เราจะสวมรอยเป็นวัยรุ่น อี เอ็กซ์ พี และเคลียร์ทุกด่าน
โอ้สามพัน
<laughs> นี่แหละฮะ อี พี หกดาวที่โหดที่สุดของผม
เฮ้ยโคตรโหดเลยเนี่ยเฮ้ย
มันโหดเหมือนกันได้เนี่ยมันแบบอลังการอ่ะ มันใหญ่มาก เออไม่ใช่หำนะ มันคือ อี พี แล้วก็มาดูตู้
โอ้ตู้ไก่ดีว่ะไอตัวนี้มันดีไหมเนี่ย
ไอตัวพ่นไฟแดนเซอร์ เออผมไม่รู้ว่ามันดีหรือเปล่าแต่มันอยู่ตู้วายอ่ะ
ใครจะไปสุ่มได้ฟ้าเฮ้ย
แล้วกลับมาตู้ X ของเราเออไอ้ทันจิโร่เขาเรียกว่าพระเอกไก่ของเรานั่นเอง
เฮ้ยมันชื่อทันจิโร่ป่าวะน่าจะใช่แหละนะ
เอาละฮะวันนี้ก็มีแขกรับเชิญหนึ่งท่านที่จะมาเริ่มเล่นใหม่กันแล้ว นั่นคือลุงป้อมตบมือสิรออะไร เออคิมุจิ
ไอ้
เดี๋ยว ยุงตายหลายตัวเลยเนี่ย <laughs> เอาละฮะแล้วก็มาเริ่มหนึ่งใหม่กับวัยรุ่น EXP แน่นอนว่า EXP ตัวนี้โคตรจะ โอ พี จนหลายคนแทบจะแหกตาและตาถลนกันเลยทีเดียว มันรัวและแรงมาก
แน่นอนเราจะเลือกระดับโคตรยากระดับ อี เอ็กซ์ แน่นอน
เฮ้ยหายใจเข้าลึกๆเลยแน่นอนว่าโอ้โหดูดิฮะแค่ลงครั้งแรกเนี่ย กะอัปเกรดไปขั้นหนึ่งเนี่ย พลังโจมตีอยู่ที่สี่ร้อย โอ้โห แล้วการโจมตีเนี่ย หนึ่งจุดเก้า วิ
ใช่ป่ะ หนึ่งจุดเก้า หนึ่งจุดหก อ่ะเจ๊ เจ๊โอ้โหดูดิ คือแบบโคตรซอยอ่ะ หนึ่งจุดเก้า วิแต่ระยะมันสั้นไปหน่อย
แต่ว่าถ้าวางเรียงกันเยอะๆแล้ว ไม่มี monster ตัวไหนผ่านหน้าบ้านไปได้แน่นอน คือไม่โคตร โอ พี โอ พี สัสๆดูดิฮะ
เจ๊เจ๊เจ๊คือคือแตกระงมอ่ะคือแตกระงมหลายตัวดูดิ
ขนาด wave สิบห้าแล้ว ตัวละครที่วิ่งผ่านหน้าเอ่อกระดานเรียงหนึ่งมา ทางโค้งตรงนี้ก็ไม่อาจผ่านไปได้ นี่มันโค้งมรณะชัดๆดูมินิมอสก็เดินออกมาเพียงเสี้ยววินาทีเกือบจะถึงทางโค้งแล้วก็จูบรากมะขามไปในที่สุด
ไหวจัดจัดอีเหี้ย โอ พี เกิน
ทำไมเมื่อก่อนที่เราเล่นมันไม่ง่ายแบบนี้กันบ้างนะ ขนาดกูรูลินตัวเดียวยังเอาไม่อยู่เอ้ยอันนี้เป็นง่ายเกิน และอันนี้คือรอบที่สอง ที่เราจะมาด่าน Infinity แน่นอนเราจะเข้าด่าน น้องไก่เพื่อฟาร์ม damage
มาดูกันนะฮะว่า จะได้เท่าไหร่เอ้ยผมคิดว่ามันมันมันเบื่อแล้วอะ ด่านน้องไก่มันน่าเบื่อ
เรามาด่านนี้ดีกว่า อ่าด่านไหนดีว่า นี่ ด่านดงมะพร้าว เราจะไปสอยต้นมะพร้าวกันในที่แหละ แล้วก็วางหน้ากระดานเรียงสี่ตรงนี้ มาดูกันนะฮะว่าเราจะได้กี่ wave กัน ดูฮะวางไปอย่างเงี้ยนี่โคตร โอ พี บอกคนเดียว โอ พี เสร็จอ่ะตัวนี้วางไม่ได้ วางได้สองตัว นี่เขาก็วางสองตัวฮะอันนั้นมัน อี พี กี่ดาววะเนี่ย เอาละฮะตอนนี้ มันจะออกมาแล้วก็โดนรุมกระทืบด้วย อี พี หกดาว เอาวิ่งออกมาแล้ว ระดับไททัน เลือดยี่สิบกว่าล้าน กับพลังโจมตี โอ้เจ๊ แจ๊แตกละงมอะนักวิ่งทีมชาติ ก็ไม่มีทางผ่านไปได้ คือมัน โอ พี เชี่ยๆเดี๋ยวพอเราอัพเข้าไปอีกขั้นนึงอะมันจะเป็น หนึ่งจุดเก้า damage สูงสุดอยู่ที่ เจ็ดร้อย
Two hours later.
เวลาก็ผ่านไปไวมันโกหก โอ้ wave ยี่สิบแปดแล้วเหรอเนี่ย เราจะแพ้พ่ายแพ้กับตัวแอร์เพราะโกคูก็อตจิ
ไอ้ไม่ใช่โกคูก็อตจินี่มันโกคูร่างอ่าหมัดไคโอ
โคตรเบา ยิงเลเซอร์เข้ากับแอร์เนี่ย
แทบจะไม่แตกเลยทีเดียว เราต้องพ่ายแพ้กับแอร์แน่นอน
เพราะว่าวัยรุ่น อี พี อย่างเราตีแอร์บ่ได้เด้อ พูดแล้วมันเจ็บปวด ผมก็เลยดูตัวละครที่วิ่งผ่านหน้ามา เรียงแถวแบบทางรถไฟอ่ะดูวัยรุ่น อี พี ลุมสกรรมและกระทืบอย่างโหดร้าย จะจูบลากมะขามไปในที่สุด ดูดิฮะ ถ้าจะผ่านหน้าก็เออเขาเรียกว่าผ่านทางโค้งนี่มาไม่ได้เลย แล้วก็มีเลเซอร์จากโกคูร่างหมัดไคโอ ในการลุมกระทืบแย่แล้ว รอบนี้แอร์ wave ที่สามสิบมันจะเป็นอะไรที่อึดมาก เราจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาด ดูดิฮะ เอ้ย ฉีดตายอยู่เขาเรียกว่าฉีดน้ำเยี่ยวใส่เบ้าหน้าศัตรูที่มันเป็น อ่า นี่มันฉีดสีฟ้าไม่ใช่ฉีดสีม่วงแล้วเนี่ย เฮ้ย
เหี้ยโคตรอึดเลยแอร์เฮ้ย
ดูดิฮะ เราจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาด ตอนนี้ wave สามสิบเอ็ดแล้ว เขารีบย้ายตัวละครมาจากลุงป้อม เพื่อมากระทืบแอร์ตัวนี้อย่างโหดร้าย และทรมาน เออเออกระทืบมัน เฮ้ย มันไม่ตายว่ะ น่าจะจีจีว่ะ เฮ้ย ดูเนี่ย ไล่ฉีดการเลียงแรบขนาดนี้ จนไก่ต้องร้องระงมและร้องขอชีวิต มันก็ยังไม่ตายอ่ะ
เฮ้ยเหี้ยอึดชิบหาย
แย่แล้ว แย่แล้ว มันกำลังมา ถ้าเข้าทางโค้งนี้ได้ ถือว่าจุดจบ
เออเฮ้ยเหี้ยรอดได้ไงวะเนี่ย
แต่แอร์ตัวนี้มันอึดเกินไปที่เราจะยุมขีดมันได้ wave ที่สามสิบสามลาก่อน
ขอ wave ที่สามสิบสี่ได้ไหม
โอ้โห damage เกือบล้านน่ะ ตอนนี้ damage เราอยู่ที่แปดแสนแปดแปดเลขสวยสัสๆเก้าแสนแล้วท่านผู้ชม เค
เก้าแสนเอออ่ะคิมุจิ
บ้านแตกสลายขาดจนได้ เอ้ย จบแล้วเราก็ต้องมาดูตู้
เฮ้ย
ระหว่างลีสามดาว เปอร์เซ็นต์ออก
จะบอกเปอร์เซ็นต์ออกอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์จะไปมันได้คาคิชุมาได้วะเนี่ย
เออ
โอ้โหแม่งไม่ออกสักตัวนี่มันยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วเหรอวันเนี้ย เอ้ย
ผมแทบจะมุ่งออกหน้าต่างอะไรกันเนี่ยผมเลยกดไปอีกหนึ่งครั้ง และกด double click ไปเฮ้ยมันออกมาแล้วเนี่ย ไอ้ข้าไก่โจ้มันออกมาอีกแล้วเหรอ มันออกง่ายจังวะเนี่ย แล้วผมก็สุ่ม double สุ่มไปรัวๆ เฮ้ยมันเริ่มมาแล้ว ผมต้องเก็บหลายตัวพอสมควรอะ สามหรือห้าตัววะเนี่ยน่าจะห้าตัวนะที่จะเป็นล็อกลีที่โหดกระทืบดินได้หลาวแตกเป็นเม็ดพริก โอ้โหตัวนี้ขาดอีกตัวเดียวเฮ้ย มันต้องเอาแล้วป่ะวะขาดอีกตัวเดียวอะ
ขาดอีกตัวเดียวสุดท้ายกูก็โดนการันตีเย็ดเป็ดเออ เรามากลับมาที่บ้านเดิมกันดีกว่านั่นคือลุมกระทืบด่านที่สอง
กดสตาร์ทปุ่มเพื่อเริ่มเกมไปเลย แบบด่วนจีไปสนีจ๋า
เออพูดแล้วมันเศร้า What the fuck fuck
เมื่อเรากดเริ่มเกมไปแล้ว แล้วก็วาง
แบบโคตรอีพีเดินผ่านหน้าบ้านมาได้คือมึงชนะเออแม่งโหดเกิน
วัยรุ่น EXP โอ้ดูดิฮะเป็นการลุมกระทืบ ที่โหดร้าย
มอนแทบจะออกหน้าบ้านมาไม่ได้
ก็เรียกว่าแทบจะวิ่งผ่านทางโค้งนี้มาไม่ได้เลย โอพีเกิน
ทำเล่นง่ายอย่างว่ามือใหม่เนี่ยเชี่ยเอ้ย เฮ้ยเก่าๆนี่ร้องไห้จริงๆเออเกียร์แล้วง่ายเกิน อะไรกันเนี่ย อ่ะคือนี่มันระดับ อี เอ็กซ์ ป่าวะโอ้ง่ายเกิน เฮ้ยเราก็ต้องลงปั๊มไปเรื่อยๆแบบเนี้ยอ่ะมาอีกรอบหนึ่งแล้วกันมา เอาครับแบบจุกๆเจ็บ
ๆลุยกันเลย และตอนนี้มันก็จะถึงบอสฟิสเตอร์ไซเยอร์แล้ว อีกนิดเดียวเราก็จะไปทำล็อกลีกัน
ๆเออรู้สึกดีใจยังไงไม่รู้ดีใจเปล่าวะ
เลือกสตาร์ทปุไปได้ แน่นอนว่าวัยรุ่นอีกเพียงเราเนี่ย มัน โอ พี เกิน <laughs> เฮ้ยดีแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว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 
เอ้ยเดี๋ยว
รู้สึกว่าวัยรุ่น อี พี รอบนี้จะ
จะแตกพ่ายกันเหรอ
ไม่ไม่มีทาง เราก็เลยทำการวางวัยรุ่น อี พี และล็อกลีในการลุมกระทืบ โอ้ my god เฮ้ยหมดดง
มา เออ